สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโทนี่ค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับเพจ Natural Joy Vision นะคะ ตอนนี้อยู่กับน้องโทนี่นะคะ น้องธนัทนะคะ อายุ 15 ปีใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับ
ค่ะ น้องธนัทมาด้วยปัญหาสายตาสั้นนะคะ สั้นตาขวานะคะอยู่ที่ 425 นะคะ แล้วก็ตาซ้ายอยู่ที่ 525 นะคะ เราเจอกันเมื่อปีที่แล้วค่ะ ช่วงกรกฎาอาจจะจำไม่ได้มากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็
ใช่ครับ น้องสาว
น้องสาวนะคะ โทนี่สายตาสั้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่อายุ10ขวบ9 10 11ขวบครับ
11 ขวบ สั้นประมาณตอนนั้นจดไว้ก็คือประมาณ100เท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วเรามาที่เนี่ยเมื่อกรกฎาเนี่ยมันขึ้นเป็น 400 นะคะ 400 กับ 525 เนี่ย แล้วแว่นที่หนูใส่ก็คือ 3.75 กับ 400 นะคะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่ารู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
มี
อันนี้จำได้ไหม
พอดีว่ามีเพื่อนข้างบ้านน้องสาวเขาเคยใส่ตาสั้นประมาณ600
ค่ะ
800แล้วก็ลดมาถึงประมาณ300เราก็เลยอยากมาทำด้วยเพราะว่าไม่อยากให้สายตาแย่
เป็นข้างบ้านเหรอคะ
ใช่ครับ
<laughs> คุยกับข้างบ้านด้วยนะดีจังเลย
คุยก็เป็นเพื่อนกันนะครับ
ที่โรงเรียนด้วยไหม
ไม่เขาโตกว่าเยอะ
ใครอะจำได้ไหมคะ
ไม่รู้จักชื่อ
ไม่รู้จัก
พี่เอ้ยน้องสาวเขาครับ
ค่ะ แล้วก็มาทำกับคุณพ่อนะ โทนี่นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราฝึกกันมาได้จบคอร์ส1ไปแล้วขึ้นคอร์ส2นะคะ น้องโทนี่เราก็ได้ลดแว่นมา 3 ครั้งนะ เริ่มแรกอะค่ะน้องเขาฝึกนะคะ แว่นเดิมก็ใส่จนอ่านได้ครบหมด 7 บรรทัดของ Snellen Chart เราก็เลยลดลงมาเหลือ 300 กับ 425 นะคะ จากแว่นเดิมนะ แล้วก็ตอนลงมาอีกนะคะ เป็น 250 กับ 400 นะคะ ค่อยๆลดนะ รู้สึกจะลดทีละ 0.25 แล้วสุดท้ายตอนนี้ใส่อยู่ที่ 200 ตาขวาลดมาได้ 50 กับตาซ้ายอยู่ที่ 3.75 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ฝึกเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเราฝึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ ตอนแรกก็ล้างตาก่อนครับ ผมต้องล้างด้วยน้ำเย็น
ค่ะ
หลังจากนั้นก็นวดตา
อือฮึ
แล้วก็คุณหมอก็จะให้เครื่องมือที่นวดนวดจุดๆอันนั้นสีแดงนวดหลายครั้งหน่อย
อ๋อค่ะ
แล้วผมก็โยนบอล
ค่ะ
เสร็จเราก็แช่ตาด้วยน้ำเย็นนะครับ
อืม
แบบ10 นาที
ล้างตา
10 15นาทีแบบนั้นแล้วแค่นั้นจบแล้วครับ
อันนี้คือที่บ้านหรือว่าที่นี่
ที่บ้านแต่ว่าที่นี่ก็ขึ้นเข้ามาถึงก็นอนแล้วก็จะมีเครื่องขาที่หมุนสายไปสายมา
อ๋อค่ะ
แล้วก็พนักงานที่นี่ก็ ไกด์ผม
อือหือ
through step ได้ดีมากเลยครับ
อืมดีจังเลยจริงๆน้องโทนี่มาทุกอาทิตย์ในช่วงเริ่มฝึกใหม่ๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วผลลัพธ์ดีตลอดเลยคุณพ่อบอกเออบางทีอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำบ้าง
ใช่บางครั้ง
แต่ว่าข้อดีคือที่เห็นคือพอลดแว่นได้ก็สามารถที่จะฝึกที่จะใส่ค่าที่น้อยลงโดยพยายามก่อนแล้วรู้ไหมว่าตาเราดีขึ้นน่ะ
ใช่ครับ รู้ครับก็ในห้องก็สามารถมองเห็นได้ชัด ขึ้นตอนแบบไม่ใส่แว่น
เหรอคะ
ใช่ครับ แล้วบางครั้งก็
ในห้องอะเหรอห้องเรียน
ถอดแว่นได้เรียนถ้านั่งใกล้บอร์ดไม่ต้องใส่แว่น
พอฝึกไปเรื่อยๆชีวิตประจำวันเราก็เปลี่ยนเนาะอย่างที่บอกว่าในห้องเรียนก็เห็นมากขึ้น
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็กล้าที่จะถอดแว่นมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้ววันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือช่วงเล่นกีฬาน้องโทนี่เป็นยังไง
ก็ตอนเล่นกีฬาเพราะผมเล่นกีฬาน้ำผมเลยห้ามใส่แว่นเราต้องใส่แว่นตาว่ายน้ำ
ใส่
ผมเลยรู้สึกดีขึ้นที่
อืม อ๋อ
ได้เห็น ชัดแล้วก็เห็นเวลาได้ชัดขึ้น
อืม
ผมเลยดีใจครับ
หมายถึงว่ายน้ำอะเหรอเห็นแบบว่าในสระหรือว่า
ใช่ครับ ใช่เวลาแล้วก็มี water polo ก็เห็นบอล
ว้าว
กับคนได้ชัดขึ้น
โอ้
เราจะได้ไม่ต้อง
อันนี้ดีใจจัง
injured myself
อืมเยี่ยมเลยงั้นก็รู้สึกว่ามัน safety กับตัวเราเองด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยกีฬาก็ช่วยเราแหละ <laughs> แล้ว ชีวิตยังชอบใช้มือถืออะไรอย่างนี้ไหม
ก็ใช้ด้วยเพราะว่าชีวิตประจำวันก็เรียนหนังสือก็ใช้แล็ปท็อปกับ iPad แต่ช่วงนี้ก็ปริ้นเยอะหน่อย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องดูแต่คอมพิวเตอร์ทั้งวัน
อืม คือปริ้นออกมาดูเหรอ
ปริ้นออกมาเลยแบบเป็นปึก100กว่าอันนะครับ
อ๋อเราก็ protect ตัวเองเลย
protect แล้วก็
ใครสอนหนูอะคะ
ผม ก็เห็น
<laughs> อาจจะเปลืองกระดาษนิดนึงแต่ว่าคุณพ่อคงยอม
ผมไปที่เรียนศูนย์เรียนพิเศษแล้วก็ ครูก็ไปสั่งปริ้นออกมาเพราะว่าบางครั้งทำในคอมพิวเตอร์เขากลัวเราโกงแบบนั้น
<laughs> กลัวเราโกง
เขาไม่อยากให้เราแบบ
ค่ะ
ลอกเขาอยากให้เราทำ ในกระดาษทีเดียว
อ่า
จะได้แบบดูตัวเอง
อืมก็เลยชอบเทคนิคเออปริ้นดูกระดาษไปเลยก็ดีมากๆเพราะว่า
ใช่ครับ
เนี่ยแสงเสริงก็ไม่มีนะเวลาเราดูอย่างนี้แล้วสบายตากว่าถูกไหมคะ
สบายกว่าครับ
ก็ได้ไม่ติดหน้าสกรีนมากเราได้ใส่แว่นฝึกสายตาไหมที่นี่ให้+1 +2 +3
ก็ใส่ตอนอ่านหนังสือเล่นแต่ไม่ได้ใส่ตอนเรียนครับ
อ๋อค่ะตอนนั้นน่ะกี่นาที
ก็อ่านจนกว่าจะนอนก็ประมาณ30นาที ถึง1ชั่วโมง
โอเคเก่งมากๆเลยก็อยากจะบอกว่าน้องโทนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะวันนี้ตั้งใจจะมาเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะบอกต่อในสิ่งที่ว่าการฝึกมันก็ช่วยชีวิตเราได้จริงๆช่วยดวงตาเรา ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพตาที่ดีนะคะ ถึงแม้เราจะต้องอยู่กับโลกที่ต้องใช้ digital screen เนี่ยเยอะเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ให้สายตาสั้นไปมากกว่านี้อย่างแบบเยอะๆอ่ะแต่เราสามารถที่จะ
Yeah.
control ได้นะคะ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
ขอบคุณครับ